Amante one.
สวัสดีมากมายนายจ๋าและนี่คือรายการ
Amante Want ค่ะ
Amante Want ก็เป็นรายการที่เราอยากจะทำนู่นทำนี่อะไรก็เราก็จะถ่ายไว้นะครับ แล้ว อี พี นี้เรา want อะไรจ๊ะ
จะไปร้านญี่ปุ่นมือสอง
ครับ
ที่บางแสน
อ่าเรื่องของเรื่องอะวันเนี้ยเออที่อยู่เราอะเขาตัดไฟครับ <laughs> เราก็เลยต้องไปหาคอนเทนต์ทำคืออาจจะไม่ได้มีแค่ร้านญี่ปุ่นมือสองนะครับ พอเสร็จจากตรงนั้นอาจจะไปแวะที่อื่นด้วย เดี๋ยวก็เอาไว้ดูในชื่อคลิปแล้วกันนะครับ ว่ามันมีที่ไหนที่เราไปบ้างใน อี พี นี้เออตัวเองมีเป้าหมายไว้ไหมว่าอยากจะได้อะไรในร้านญี่ปุ่นครับ
อุปกรณ์ทำทำครัว เครื่องครัว จุกจิกทั่วไป
เอาไว้มาถ่ายครัวในหอเหรอ
ใช่
เขาก็อยากจะได้พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรแบบนั้นนะเล็กๆน้อยๆนะไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ที่มันชิ้นใหญ่นะไปดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราใน อี พี นี้บ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่ร้านญี่ปุ่นเลยแล้วกัน ข้ามไปเลย
Amante, let's go.